สวัสดีจ้าพี่น้อง อากาศหนาวหนาวพี่น้องจ้าวันนี้ เมื่อเช้าตื่นจากบ้านมา-1 องศาพี่น้องจ๋า โอ้ยหนาวจริงๆเลยพี่น้องจ๋า วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วพี่น้องจ๋าแกงขี้เหล็กใส่ปลาทู ใส่กะทิ แกงแบบบ้านๆนั่นแหละพี่น้อง แกงแบบบ้านบ้านบ้านเองนั่นแหละ ขี้เหล็กก็ขี้เหล็กมาจากบ้านพี่น้องจ๋า ถึงเวลาเขาก็ส่งมาให้พี่ชายก็ส่งมาให้ต่างแห่งส่งมาให้ แล้วก็มีไอ้กิมจิประกาศพี่น้องจ๋านี่จ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋ามากินด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อกินกับข้าวสวยเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า กรอบกรอบอ่ะ อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยต้องกินข้างใน หนาวมากเลย วางฝั่งนี้ บ้านเองหนาวไหมเนาะพี่น้อง ข้าวก็ร้อนแกงก็ร้อนพี่น้องเอ้ย แกงใส่ปลาทูอย่างแซ่บเลยพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวเที่ยงด้วยกันพี่น้องจ้า โอ้ยร้อนพี่น้องจ๋า หิวข้าวก็หิวไม่ใช่อะไรหรอก กินร้อนๆจะได้มีแรงพี่น้อง อากาศก็หนาวอยู่แล้วมากินของเย็นอีกก็พอดีแหละ <laughs> สั่นใน อร่อย กิมจิกะหล่ำนี่พี่น้องกินกับไอ้ข้าวต้มเนี่ยอร่อย ชอบแกงแบบบ้านๆนะพี่น้อง แกงใส่กับตำพริกแกงแล้วก็คั่วไอ้หมูไอ้คั่วเนื้ออัน คั่วปลาทูให้มันสุก แล้วก็ใส่ขี้เหล็กไปคั่วพี่น้องแล้วก็ปรุง แกงแบบบ้านๆ ใส่กะทิ อร่อยพี่น้อง แซ่บหลาย ขี้เหล็กตากแห้งเนาะพี่น้องเนาะเวลาเองเอามาแกงนึกว่านิดเดียว พอเองแช่ไป มันก็เยอะได้ในถ้วยหนึ่ง กินคนเดียวนี่แหละพี่น้อง แกงนิดเดียวก็เหมือนเยอะเยอะ ก้างปลาทูเก็บออกไม่หมดพี่น้องเอ้ย <laughs> แกะใส่ อร่อยพี่น้อง ใส่หัวปลาทูดาเนี่ย นอกนั้นก็มีแต่เนื้อแหละพี่น้อง อันนี้หัวมันเฉยๆ เสียดายพี่น้อง ต้มให้มันหอมเนาะ พอหอมแล้วก็ ตักเอามานี่เลย กรอบๆแบบนี้จริงๆ โอเคพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วพี่น้องเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ให้ดาเด้อ <laughs> ก็ขอแค่นี้แหละพี่น้องจ๋ายังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า